รักเลือกได้สัปดาห์นี้ เราพามาพบกับหนุ่มสาวน่ารักกันที่ โรงเรียนชิโนรสวิทยาลัย โรงเรียนใหญ่พื้นที่กว้างขวาง และมีบรรยากาศส่งเสริมการเรียนได้เป็นอย่างดี เน้นพัฒนานักเรียนให้มีคุณธรรม มีความรู้ และเป็นพลเมืองที่ดีครับผม แม่แล้วเรื่องหัวใจของน้องๆจะเป็นอย่างไรคึกคักสดใสแค่ไหนไปรักเลือกได้กันเลยครับ
อยากจะถามน้องๆค่ะให้ช่วยกันคิดนะคะว่าในเรื่องของความรักน้องๆว่าสิ่งไหนจะยากกว่ากัน ระหว่างการสร้างความรักกับการรักษาความรักค่ะ
การสร้างความรักสำหรับเราถือว่าเป็นเรื่องที่ยากไหม
ยากมากครับ โดยเฉพาะหน้าตาอย่างนี้ด้วย
โอ้ สมัยที่เขาว่ากันว่าคารมทรงผมไม่เกี่ยวมันอยู่ที่ซอยเปี่ยวและพละกำลังพระเสร็จ
โอ้โห
ทำไมถึงได้สร้างความรักยากอะครับ
ก็ยอมรับว่าสมัยนี้คนเปิดใจเข้าหากันน้อยมากๆจริงๆ
อ๋อ โอ
แต่ว่าถ้ารักษาเนี่ยก็คงยากยิ่งกว่า
้
เพราะว่าด้วยความที่เป็นแบบนี้ก็เลยไม่ค่อยไว้ใจกัน แล้วก็สุดท้ายก็แยกกัน
ทำไมเมื่อเราเจอกันง่ายมันก็ทำให้เราเลิกกันง่ายเหมือนกันล่ะพระสิทธิ์
ก็คงเพราะว่ามากหน้าหลายตาก็เลยหลายใจไปด้วยละมั้งครับ
อ๋อสเปคหนุ่มของเฟิร์สเป็นยังไง
หนูไม่ดูสเปคหนูดูที่จิตใจมากกว่า
โอ้โห เรื่องของการรักษาความรักล่ะยากหรือง่าย
คิดว่ายาก
ทำไมอะครับทำไมถึงได้ยาก
เพราะว่าส่วนใหญ่การทะเลาะกันก็เป็นสาเหตุที่ให้เลิกกันได้ ผู้คนสมัยนี้เขาเปลี่ยนใจง่าย
การสร้างความรักการรักษาความรักแบบไหนยากกว่ากัน
การรักษายากกว่า
ขอบคุณมากครับเฟิ
อ่าขอบคุณค่ะ
ร์ส การสร้างความรักสมัยนี้สำหรับหนูยากหรือง่ายคะ
ยากค่ะ เพราะว่าการที่เราจะรักใครคนหนึ่งมันไม่ใช่เรื่องง่ายอะพี่
การรักษาความรักล่ะ
หนูว่าง่ายกว่าการสร้างรักนะ
เออเหรอทำไมอะครับ
แค่เราเข้าใจกันก็ได้แล้วอะ
คืออะไร